พาไปรู้จักกับ Siemens Simcenter ซอฟต์แวร์จำลองทางวิศวกรรม เพื่องานออกแบบและพัฒนาผลิตภัณฑ์จาก DTE สวัสดีครับ ผมพี่หลามจิโกไอทีครับ วันนี้เราอยู่กับผลิตภัณฑ์ของบริษัท DTE นะครับ Digital Transformation Engineering อีกครั้งหนึ่งนะครับ และที่อยู่ข้างๆผมนี้คือคุณเอ็มครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพี่หลาม
คุณเอ็มครับ วันนี้คุณเอ็มจะมา present ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งของ Siemens นะครับซึ่งบริษัท
ครับผม
DTE เนี่ยเป็นตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย จะมาแนะนำซอฟต์แวร์เราเคยแนะนำไปหลายตัวแล้ว วันนี้จะมาอีกตัวหนึ่งของ Siemens นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่หลายคนน่าจะสนใจเลย ตัวนี้ชื่อว่า Siemens Simcenter โอ้โหมีคำว่า
ครับผม
Sim ด้วย
ครับ
มันเกี่ยวอะไรกับเกม Sim City ไหมครับ
จริงๆไม่เกี่ยวครับพี่หลาม
ไม่เกี่ยวใช่ไหมฮะ
ครับผม
Sim นี่ย่อมาจากคำว่า
จริงๆจะ refer หรือว่าอ้างอิงคำว่า simulation ก็ได้
มันคือคำว่า simulation นะครับ simulation ก็คือการจำลอง
ครับผม
ทีนี้เราจะเข้าเรื่องเลยนะอธิบายเลยว่า Siemens Simcenter ซอฟต์แวร์จำลองอะไรครับ
จริงๆคำว่าการจำลองหรือว่า simulation นะครับเราจำลองเขาเรียกว่าเป็นการทำงานของผลิตภัณฑ์แล้วกันเนาะยกตัวอย่างเช่นเป็นเหมือนเครื่องบินการที่เราจะออกแบบหรือว่าพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้วก็เอาไปใช้งานเราจะรู้ได้ยังไงว่าดีไซน์หรือว่าสิ่งที่เราออกแบบมาเนี่ยมันเอาไปใช้งานแล้วมันจะบินได้
ครับ ครับ ฮะ โอ
เนาะเราก็เอาตัวเครื่องมือที่เรียกว่า
้
simulation ตัวเนี้ยนะเข้ามาช่วยเนาะทำให้เรานะครับเห็นว่าเอ้ยเวลาที่เอาเครื่องบินไปบินเนี่ยมันยังบินได้แล้วก็
ครับ แล้วบินได้ดีด้วย
ใช่ประมาณนั้น
นะมีประสิทธิภาพด้วย
ใช่ใช่ครับ
คืออย่างนี้ครับ ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราจะออกแบบผลิตภัณฑ์หรือว่าเครื่องมือหรือเครื่องจักรอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมาเนี่ยพอเราออกแบบเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องสร้างเป็น prototype สร้างเป็นตัวทดลองขึ้นมา
ครับ
ซึ่งการสร้างตัวทดลองหรือตัว prototype ขึ้นมา มันก็ต้องเสียเวลาเสียต้นทุนในการจำลองสร้างทดลองออกแบบดูก่อนแล้วสร้างขึ้นมา
ใช่
สร้างขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ต้องไปทดสอบอีกว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหนถ้ามันใช้งานไม่ได้หรือมันไม่ดีพอเราก็ต้องกลับมาแก้ไข
ใช่
กว่าจะออกมาเป็นตัวต้นแบบที่มีความสมบูรณ์ได้แล้วเนี่ยโอ้โหใช้เวลานานมาก ใช้ต้นทุนสูงมาก ใช้การค้นคว้ายุ่งยากมากๆ แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยพอเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างซอฟต์แวร์ Simcenter เนี่ยเราสามารถจำลองสิ่งเหล่านี้ได้บนหน้าจอบนซอฟต์แวร์ก่อน
ใช่ครับผม
เสร็จแล้วเราหาค่าที่ดีที่สุดจนกระทั่งสุดท้ายออกมาเนี่ยเราค่อยไปสร้างชิ้นงานจริง ซึ่งมันจะประหยัดหลายสิ่งหลายอย่างมากประหยัดอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ถ้าไล่มาให้เห็นภาพกว้างๆนะครับก็อันดับแรกคือลดการทำตัวชิ้นงานต้นแบบหรือว่า
ครับ
prototype
นี่ไม่ต้องมี
นะ
prototype เลยคุณมีตัวจริงได้เลย
ใช่
เป็น master เลย
ครับ ใช่ครับพอลดการทำตรงนี้มันก็จะมีส่วนที่ตามมาคือลดต้นทุนในเรื่องของเงิน
นะ
นะรวมถึงในเรื่องของเวลา
นี่ไม่ต้องทำ prototype ก็ประหยัดต้นทุนไปนะฮะ
ใช่
แล้วไม่ต้องไปเสียเวลาแก้ไขปรับปรุงมันก็จะประหยัดเวลาไปเยอะมาก
ใช่ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยผลที่ตามมาก็คือเราจะได้
ครับ
product หรือว่าได้สินค้าที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เราจะเห็นเป็นข้อมูลเชิงลึกนะว่าในการที่เราจะผลิตตรงเนี้ยอะไรที่เราควรคำนึงถึงก่อนหลัง
ครับผม โอ
นะใน้การที่เราจะสร้างชิ้นงานขึ้นมาสร้างผลิตภัณฑ์ขึ้นมา
นี่การเห็นข้อมูลเชิงลึกเนี่ยมันช่วยได้มากว่าในอนาคตเราจะพัฒนา product ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกเราก็มีข้อมูลเบื้องลึกเบื้องหลังของมันเรียบร้อย
ครับผม ครับครับแล้วก็แน่นอนนะมันต้องจำเป็นที่จะต้องได้ผลผลิตที่มากขึ้นเนาะแล้วก็มีในส่วนของค่า
ครับผม ครับ
ROI Return of Investment ที่สูงขึ้น
นี่นะครับทำสินค้ามาต้องได้กำไร
ครับผม ครับผม <laughs> แล้วก็แน่นอนเนาะการที่เราทำพวก simulation พวกนี้นะครับเราได้เรียนรู้นวัตกรรมเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆ
ครับ โอ
ครับผ้ม
เราอาจจะค้นพบสิ่งใหม่ๆในระหว่างที่เราออกแบบหรือทำ simulation ขึ้นมา
ใช่
ทีนี้เรามาดูกันว่า Simcenter เนี่ยเขาแบ่งการทำงานหรือการจัดการของเขาเนี่ยอยู่ในกี่รูปแบบในกี่แง่มุม
สำหรับตัว Simcenter นะความสามารถของตัวโปรแกรมตัวนี้มีหลักๆเนี่ยที่ผมจะอธิบายเนี่ยก็คือมีอยู่ประมาณ 3 ส่วนนะครับสิ่งที่อยากจะเน้นในวันนี้จะพูดเน้นๆแค่ 2 ส่วนก่อนนะก็คือตัว
ครับ
System Simulation นะครับหรือว่าการจำลองเขาเรียกว่าระบบการทำงาน
ครับ
เนาะถามว่าทำไมเราต้องจำลองระบบการทำงานนะเพื่อให้เราเห็นภาพรวม
ครับ
ถ้าเกิดเราจะเอาผลิตภัณฑ์หรือว่าเอา product ของเราเนี่ยไปใช้ในสภาพจริงๆเนี่ยเขาทำงานได้เป็นยังไงบ้างนะครับ
ครับ เรื่องนี้สำคัญมากครับผม
อันนี้คือส่วนแรกใช่ครับแล้วก็ส่วนที่2เนี่ยก็คือเรียกง่ายๆว่าเป็นส่วน Simulation หลังจากที่เราจำลองระบบการทำงานนะครับ
ครับ
เราจะสามารถจำลองหรือว่าวิเคราะห์เชิงลึกในแต่ละ
แง่มุม
หน้าที่ใช่ในแต่ละแง่มุมหรือว่าเรียกว่าเป็นโมดูลได้สำหรับส่วนแรกนะครับตัว
ครับ
System Simulation หรือว่าการจำลองระบบการทำงาน
นี่
ที่ยกตัวอย่างมาเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็น product ย่อย
ครับ
นะครับของตัว Siemens Simcenter ซึ่งจะมีชื่อว่า
ครับ
Simcenter Amesim
โอ้โห
นะครับผม Simcenter Amesim อันเนี้ย
ฮะ
หน้าที่หรือว่าความสามารถเขาจำลองอะไร
ครับ
นะยกตัวอย่างให้เห็นภาพง่ายๆ ก็คือ สมมุติว่าเราจะออกแบบสร้างรถยนต์มาคันหนึ่งครับ
อ่า
ในองค์ประกอบของรถยนต์เนี่ยจริงๆมีหลายองค์ประกอบยกตัวอย่างเช่น
ครับ
มีในส่วนของยางมีส่วนของล้อ
มีล้อมียางมีตัวถังมีเครื่องยนต์โอ้มันมีชิ้นส่วนเยอะแยะเต็มไปหมด
ครับ ใช่ ใช่ ซึ่งเราสามารถเอาชิ้นส่วนต่างๆ เหล่านี้นะครับมาใส่หรือว่าประกอบเข้าไปในตัวSimcenter Amesim
ครับ
แล้วก็ให้เขา simulate หรือว่าจำลองการทำงานจากชิ้นส่วนต่างๆ เหล่านี้นะเพื่อดูว่าเวลาที่รถของเราเนี่ยขับขี่หรือว่าเคลื่อนที่ไปเนี่ย
ครับ ฮะ
รูปแบบของการทำงานมันเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับ ระบบช่วงล่างการสะเทือนเป็นยังไงฐานล้อกว้างแคบจะมีผลต่อการทรงตัวของรถนั้นมากน้อยแค่ไหน
ใช่ ใช่ใช่ครับผม
ใช้ Simcenter หรือว่าตัว Amesim เนี่ยนะครับคือ
ครับ
Simcenter เนี่ยเขาจะเป็นชุดซอฟต์แวร์ซึ่งมีตัวย่อยๆหลายๆตัวอยู่ในนั้นตัว Amesim ก็คือตัวนี้เลยที่จะทำในเรื่องของ System Simulation ได้
ใช่ครับก็เหมือนที่บอกประโยชน์ก็คือให้เห็นภาพรวมการทำงานก่อน
นะฮะ ฮะ ครับ ครับผม
เสร็จปุ๊บเสร็จแล้วเนี่ยจากภาพรวมการทำงานนะครับก็จะเราสามารถวิเคราะห์ในส่วนที่เป็นลงลึกรายละเอียด
ฮะ
detail ต่างๆได้
นี่
ก็สำหรับโมดูลที่ทาง Siemens Simcenter เนี่ยสามารถ Simulation ได้เนี่ย
ครับ
ก็จะแยกออกมาหลักๆเนี่ยประมาณ 10 โมดูล
10 โมดูลตามที่เห็นในภาพนี้เลย
นะ ครับผม ครับผมมีอะไรบ้างก็ไล่มาคร่าวๆนะก็จะมีการจำลองในส่วนของ
มีอะไรบ้างนะ
structure ครับ
โครงสร้างอันนี้โครงสร้างเรื่องของความแข็งแรงความอะไรอย่างนี้นะฮะ
ครับผม ครับผมต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ thermal ครับผมเรื่องอุณหภูมิใช่ครับผมแล้วก็จะเป็นในเรื่องของ
อุณหภูมิ
motion ครับพี่
อุปกรณ์ที่ต้องมีการหมุนมีการเคลื่อนที่
ใช่ครับรวมถึงจริงๆ motion กับ dynamic ก็คล้ายๆกัน
มันคล้ายๆกันนะครับ
ครับ ใช่ก็ดูในส่วนของการเคลื่อนไหวการทำงานแล้วก็สามารถจำลองในส่วนของ safety ได้
ระบบความปลอดภัย
ครับผมแล้วก็ในส่วนของพวกของไหลการ
ครับ
flow ของของไหลประเภทต่างๆ ครับ
ฮะ
แล้วก็ในส่วนของอะคูสติก
โอ้
นะ
เสียงที่เกิดขึ้นจากการทำงานของวัตถุชิ้นนั้น
ใช่ ใช่ครับ รวมถึงในส่วนของ Material เช่นเราจะคิดค้นวัสดุหรือว่า Material ใหม่ๆครับ
ครับ สามารถจำลอง material ได้ด้วย
ใช่แล้วก็ในส่วนของ durability หรือว่าพวกความทนทาน
โอ้อันนี้สำคัญมาก
ครับแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือจะเป็นในส่วนของ
ครับผม
electromagnetic
พวกเกี่ยวกับคลื่นสนามแม่เหล็ก
ครับพวกพูดง่ายๆเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า
อ๋อแม่เหล็กไฟฟ้า
ครับผมส่วนแรกเนี่ยที่ผมจะแนะนำเนี่ย
ครับ
จะพูดรวมไปถึง3ส่วนด้วยกันนะครับก็จะมีในส่วนที่เป็นอะคูสติกก็คือวิเคราะห์เรื่องเสียงนะครับแล้วก็ส่วนที่เป็น structure ก็คือวิเคราะห์เกี่ยวกับพวกโครงสร้าง
ครับ
ของแข็งต่างๆนะครับแล้วก็ในส่วนที่เป็น
ครับผม
dynamic นะครับตัวอย่างนะตัวอย่างนี้ก็จะเป็นในส่วนของลมที่มากระทำกับตัวกระจกของรถยนต์
นี่ ครับ โอ้สมมุติเราออกแบบรถยนต์มาคันหนึ่ง
นะครับ ครับ
เราก็จะมาดูว่าเวลารถยนต์คันนั้นวิ่งไปมีลมปะทะเข้ามามันจะเกิดเสียงอะไรขึ้นบ้าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมีเสียงลมวิววีออกมาหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถมาจำลองได้ด้วย Simcenter ตัวนี้
ใช่ครับผม
นะฮะเราจะเห็นเลยโอ้โหนี่ด้านหลังอันนี้ก็จะเห็นเป็นความแรงของลมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซึ่งจริงๆเราสามารถวิเคราะห์ต่อไปได้ถึงระดับที่เป็นพวกความถี่แล้วก็ระดับเดซิเบล
โอ้
ได้เหมือนกัน
โหเราจะเห็นเลย
ครับ ครับ
ว่าเสียงที่เกิดขึ้นจะเป็นความถี่ไหนแล้วเสียงระดับความดังจะเป็นเดซิเบลเท่าไหร่
ครับ ครับผม
แล้วก็สามารถไปปรับปรุงพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้สมมุติเราอยากให้มันเงียบลง
ใช่ ครับผมสำหรับตัวอย่างต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนชิ้นส่วนที่เป็นมอเตอร์นะครับเวลาที่มอเตอร์ทำงานเนี่ยก็จะมีเขาเรียกว่าการสั่นสะเทือนการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับซึ่งแน่นอนก็จะมีเสียงตามมา
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราก็จะวิเคราะห์ในส่วนที่เป็นโทนสีได้นะว่าเสียงที่เกิดขึ้นเนี่ยเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันจะเกิดเป็นประมาณตรงไหนบ้าง
ออกมาเป็นเวฟแบบนี้เลยนะครับเป็นแบบวิ่งรอบๆอย่างนี้เลย
ใช่ ใช่ครับผม
นะครับ
อันนี้ก็คือสำหรับชิ้นส่วนมอเตอร์แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งจะเป็นในส่วนของรถตัก
ครับ ครับ
อันนี้คือเราจำลองเป็นเหมือนชิ้นส่วนหนึ่งของรถตักนะครับแล้วก็เราจะดูในส่วนของ structure ก็คือดูความแข็งแรง
ครับ
นะครับว่าชิ้นส่วนตรงนี้เวลาเอาไปใช้งานเนี่ยเวลาที่รับโหลดเนี่ยมันเสียหายไหมนะครับแล้วก็ดูในส่วนที่เขาเรียกว่าเป็น dynamic ด้วย
Dynamic ด้วย motion ด้วยดูทีเดียวได้3อย่างเลย
ใช่ ครับ ใช่ก็คืออันนี้ก็คือเป็นการจำลองที่เรียกว่าเป็น
นะครับ
multi-physics นะอันนี้
ทั้งหมดนี้นะถ้าคุณต้องไปสร้างต้นแบบแล้วไปทำแล้วไปลองเองเนี่ยโอ้โหกว่าจะเสร็จ
ครับใช่
อันนี้เสร็จในหน้าซอฟต์แวร์เสร็จบนหน้าจอคอมเลย
ใช่ครับ
นะฮะแล้วเห็นค่าที่ถูกต้องสามารถปรับแต่งแก้ไข ออกแบบพัฒนาหรือว่าทำให้มันอยู่สู่จุดที่ดีที่สุดได้
ใช่ครับ ตัวต่อมาอยากจะพูดถึงตัวโมดูลที่เรียกว่า durability นะครับหรือว่าวิเคราะห์ในส่วนของความทนทานความล้า
ครับ ครับผม
นะครับผมจากตัวอย่างนี้ก็เป็นชิ้นส่วนนะครับ
อันนี้เป็นชิ้นส่วนช่วงล่างรถยนต์นะครับ เป็นตัวมุม
ใช่
camber นะครับที่ปรับดุมล้อเชื่อมต่ออยู่กับชุดกันสะเทือนกับชุดปีกนก
ครับผม ครับ
เราก็จะสามารถทดสอบได้ว่าถ้ารถจะต้องวิ่งไปเจอแรงสั่นสะเทือนตกหลุมตกท่อโช้คขึ้นลงกระเด้งอยู่ตลอดเวลา
ใช่ ครับ
วัตถุตัวนี้เนี่ยจะมีความทนทานแค่ไหนจะผิดรูปหรือเปล่าจะเสียหายหรือเปล่า
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็ดูว่าการรับแรงหรือเรียกว่ารับ load ในแต่ละช่วงเป็นยังไงนะครับแล้วก็วิเคราะห์ในเรื่อง
ครับผม
fatigue หรือว่าความล้าได้ครับผมสำหรับตัวต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนการวิเคราะห์
อืม ครับ
additive นะ
นะ additive
additive ก็ additive manufacturing
ครับ
นะหรือว่า 3D print นะครับ
อืม
ประโยชน์ของตัวโมดูลนี้เราเอาไปวิเคราะห์อะไรก็คือกระบวนการ 3D print ครับเป็นกระบวนการที่สามารถขึ้นรูปชิ้นงานใน shape หรือว่าในรูปร่างที่เป็นรูปร่างซับซ้อนได้ ซึ่งกระบวนการอื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมาะในการที่จะเอามาผลิตชิ้นงานประเภทนี้
อืม
อย่างตัวอย่างในวิดีโอเนี่ยนะก็คือเราทำการขึ้นรูปแบบ
ฮะ
additive
ครับ
manufacturing นะครับ
อืม
เพื่อหาว่าเราจะสามารถปรับ shape ให้มันเป็นดีไซน์ที่ดีที่สุดได้ยังไง ก็คือลดการใช้เนื้อวัสดุ
อืม ครับ
แล้วก็ได้รูปร่างของชิ้นงานเนี่ยที่ดีที่สุดแล้วก็เหมาะสม
โอ้
ครับ
ช่วงแรกของการออกแบบเราจะอาจจะออกแบบมาเป็นรูปทรงทื่อๆ ตันๆอย่างนี้ก่อนแต่พอออกแบบไปสักพักหนึ่งเนี่ยเราจะรู้ว่าซอฟต์แวร์มันจะบอกเราได้ว่าเอ๊ะถ้าเราลดตรงนี้หรือปรับหารูปทรงที่ดีที่สุด
ครับ ครับผม
สุดท้ายงานที่ออกแบบมาเนี่ยอาจจะเป็นรูปทรงแบบนี้ก็ได้
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะใช้วัสดุน้อยมากพอใช้วัสดุน้อยต้นทุนก็น้อยการผลิตก็น้อยลง
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอ้โหเนี่ยถือว่าช่วยในการออกแบบหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์เนี่ยได้ดีมากๆเลย
ครับ ครับผมตัวต่อไปนะครับก็คือโมดูลที่เรียกว่าเป็น
ครับ
electromagnetic นะครับก็คือเอาไว้วิเคราะห์ในชิ้นส่วนที่เกี่ยวข้องกับพวกแม่เหล็กไฟฟ้า
อืม อ๋อชิ้นส่วนที่ทำงานแล้วจะมีส่งผลต่อแม่เหล็กไฟฟ้าแผ่ขยายออกมารอบๆข้าง
ครับ ครับ
อย่างเช่นอะไรพวกมอเตอร์พวกหม้อแปลง
ครับ ครับ หรือว่าจะเป็นพวกอุปกรณ์ที่เขาเรียกว่าเป็น consumer product ก็คือใช้ในครัวเรือนนะครับเช่น
ครับ อืม
พวกเตาไฟฟ้าเตา induction เราก็เอาตัว
โอ้
Siemens Simcenter ตัวนี้นะครับมาวิเคราะห์ว่าถ้าเราออกแบบโดยใช้วัสดุmaterial แบบนี้
ครับ
มันจะทำให้ได้ตัวพลังงานตัวได้ตัวกำลังเป็นประมาณเท่าไหร่
อืม แล้วกำลังมันจะแผ่ออกมามากแค่ไหน
แล้วก็ ใช่
มันจะมีผลต่อคนหรือเปล่าที่ใช้งาน
ครับ ครับแล้วก็สามารถวิเคราะห์ ในส่วนที่เป็นความถี่สูงๆ high frequency ก็ได้หรือว่าจะเป็น
ครับ โอ้
low frequency ก็ได้
ใช่
ครับ
ซึ่งวิธีการพวกนี้เนี่ย ถ้าเราต้องไปวิเคราะห์จากของจริง สมมุติเราสร้าง
ครับ
prototype ขึ้นมา เราต้องไปมีเซ็นเซอร์เยอะแยะมากมายที่จะวัดสนามแม่เหล็กไฟฟ้าดูว่ามันแผ่กำลังออกมามากน้อยแค่ไหน
ใช่ ครับ
ซึ่งอันนั้นน่ะยุ่งยากกว่าทำในซอฟต์แวร์อีกนะครับทำในซอฟต์แวร์เนี่ย โอ้โห คุณรู้เรื่องเลย
ครับ
ใส่พารามิเตอร์เข้าไปให้ครบ ใส่ข้อกำหนดลงไปให้ครบ
ครับผม
เสร็จแล้วเขาจำลองออกมาเนี่ย คุณเห็นภาพเลย
คือทำให้เราได้ไอเดียเบื้องต้น
ครับ
มาก่อนนั่นเองนะครับ
นี่โอ้โห ดีมาก
สำหรับตัวต่อไปนะครับก็คือโมดูลที่เป็น
ครับ
Material คำว่า
นี่
Material เนี่ย
ครับ
จริงๆอยากให้มองภาพใหญ่ๆแบ่งออกเป็น2จุดการวิเคราะห์ในส่วนของวัสดุเนี่ยเราวิเคราะห์ในเชิงที่เป็น micro scale หรือว่าเชิงเป็นเชิงจุลภาคนะครับ
ครับ ครับ
คำว่าเชิงจุลภาคหมายถึงอะไร อย่างเช่นว่าเราเอาวัสดุไปใช้งานยกตัวอย่างว่าผลิตภัณฑ์ของเราเป็นเหล็กเป็นเหล็กปุ๊บเนี่ยการใช้งานมีการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิ
อืม
นะครับซึ่งในโครงสร้างจุลภาคของเหล็กเนี่ยเวลาที่เปลี่ยนอุณหภูมิเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้โครงสร้างภายในเนี่ยเปลี่ยนได้
อ่า
นะซึ่งมันจะมีผลอะไรนะมันจะมีผลต่อความแข็งแรง
อืม
ครับของตัว product ของเรานั่นเองนะอันนี้ก็คือวิเคราะห์พวกโครงสร้างจุลภาคได้ว่าเวลาเอาไปใช้งานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง
อืม
ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายหรือเปล่านะ
พอเราเจอแบบนั้นเราก็สามารถกลับมาทบทวนว่าเอ๊ะอย่างนี้วัสดุที่เราใช้อาจจะเป็นเหล็กธรรมดาไม่ได้ละอาจจะต้องเกิดการผสมหรือว่าเป็นเหล็กชนิดอื่น
ครับ ใช่ ใช่หรือว่าไปใช้วัสดุตัวอื่น
อ่า
ครับผม
ซึ่งมันจะเหมาะสมกับชิ้นงานนั้นมากกว่า
ใช่ครับ
นะครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งนับนอกจาก micro scale เนาะจะเป็นใน
ครับ
part ที่เป็นพวก composite material
ครับ
หมายถึงอะไรนะหมายถึงว่าเราสามารถ ยกตัวอย่างเป็นการทำวิจัยแล้วกันครับเราสามารถคิดค้นวัสดุชนิดใหม่ๆนะครับโดยใช้โมดูลตัวนี้มาวิเคราะห์ได้
ครับผม อืม ใช่
เช่นเราจะมีการผสมระหว่างพลาสติกกับ
ครับ
composite
อ่า
ตัวอื่น
ครับผม
ผสมเพื่ออะไรให้มันได้ความแข็งแรงที่ดีขึ้น
นี่
ซึ่งมันอาจจะเหมาะกับการใช้งานในแอปพลิเคชันอื่นๆได้ดีกว่า
ครับ ครับผม
ครับอันนี้ก็คือในส่วนของโมดูลที่เรียกว่า
นะฮะ
material
นี่สุดท้ายแล้วงานออกแบบของคุณอาจจะต้องสร้างวัสดุเป็น composite รูปแบบใหม่ขึ้นมาเป็นส่วนผสมชนิดใหม่ออกมาอาจจะได้วัสดุแปลกๆซึ่งเอาไปใช้ในงานอุตสาหกรรมหรือว่าเอาไปต่อยอดได้อีกในอนาคต
ครับใช่ ครับผม ครับผมใช่ครับโอเคสำหรับส่วนต่อมาก็คือจะเป็นในส่วนที่เอาไว้วิเคราะห์พวกของไหลนะครับก็คือประเภทที่เป็น
นะครับ ครับ อืม
CFD simulation อย่างตัวอย่างอันนี้นะครับก็เป็นการออกแบบรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งหรือว่าค่ายหนึ่งแล้วกันนะครับก็
ฮะ ครับ นี่โอ้โหก็ดูแอโรไดนามิกกันอย่างนี้เลย
เวลาที่เราออกแบบมาใช่ใช่ครับเวลาที่เราออกแบบมาเราก็วิเคราะห์ว่าอย่างเวลารถขับรถเคลื่อนที่นะครับ
ครับ ครับ
มันก็จะมีลมไหลผ่าน
ครับ
เราก็จะวิเคราะห์ว่าส่วนนี้ลมที่ไหลผ่านมาเนี่ยมันทำให้เกิดแรงต้านอากาศกับตัวรถเนี่ยมากหรือน้อยเป็นยังไงนะครับซึ่งมันก็จะส่งผลต่อเนื่องว่าเราควรจะไปปรับดีไซน์ยังไงปรับส่วนไหนของตัวรถนะครับ
นี่ ครับ นี่นะฮะจากที่เห็นในวิดีโอเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเราเห็นว่าค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเนี่ยโดยที่ไม่ต้องไปจำลองของจริงนะครับเราได้เห็นค่าที่ออกมาจริงๆแล้วเรายังสามารถปรับงานดีไซน์ที่สดๆเดี๋ยวนั้นได้เลย
ครับ
จับยืดขยายอย่างเช่นพวกแฟลปที่ลิ้นใต้กันชนหน้าต้องการจะดักลมเท่านี้ถ้าลดกำลังลงค่า CD ดีขึ้นไหม
ครับ
นะครับหรือว่าล้อควรจะมีออฟเซ็ตยื่นออกมาอีกหน่อยนึงเพื่อที่จะได้แก้ไขเรื่องของ
ครับผม
flow ลมได้ดีขึ้น
ครับ
โอ้โหอันนี้คือปรับได้แบบนี้เลย detail
ครับ
นะฮะละเอียดมากๆนะครับทำให้งานของเราออกมาเนี่ยเสร็จสมบูรณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพดีมากๆครับผม
ใช่ครับ ครับ ซึ่งสำหรับตัว CFD Simulation ของ
ครับ
Siemens Simcenter นะครับจริงๆก็จะมีตัวชื่อย่อย
ครับ ครับ
ก็จะเป็นตัว Simcenter Star CCM
โอ้อันนี้เป็นตัวย่อยของเขานะครับ Star CCM Plus นี่นะฮะใครอยากออกแบบรถยนต์ต้องลองตัวนี้
นะอันนี้ ครับผม ครับผม ก็จริงๆว่าวิเคราะห์ของไหลจริงๆได้นอกจาก
ของไหล อะไรก็ได้ที่มีของไหลเข้าไปนะได้ทั้งของเหลวน้ำอากาศได้หมด
อุตสาหกรรมที่เป็นรถยนต์ใช่ใช่ อากาศ อื่นๆ ต่อมาก็จะเป็นโมดูลตัว Safety ตัว Safety ก็ตามชื่อเลยนะครับก็คือวิเคราะห์ในเรื่องของความปลอดภัยให้กับผู้โดยสาร
อืม โอ้โห ฮะ
อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าอุตสาหกรรมที่อาจจะเฉพาะก็คือยกตัวอย่างนะครับเราออกแบบรถยนต์พวกห้องโดยสาร
ครับ
ในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุนะครับ
อืม
ทำยังไงให้ผู้โดยสารเนี่ยเขาเรียกว่าได้รับผลกระทบ หรือว่ามีโอกาสที่จะบาดเจ็บน้อยที่สุด ก็จะมีโมดูลตัวเนี้ยตัว safety ตัวเนี้ยนะมาช่วยในการวิเคราะห์ได้
นี่ ฮะสมัยก่อนต้องเอาหุ่นจำลองไปนั่งในรถแล้วก็ต้องยอมสละรถคันหนึ่งวิ่งมา60กิโลเมตรต่อชั่วโมงชนตุ้มหุ่นไม่เป็นไรเนี่ยเพราะว่าหุ่นมันทำจากไฟเบอร์มันทำจากอะไรแต่คนเราเนี่ยกล้ามเนื้อเนี่ยมันอาจจะบาดเจ็บก็ได้เพราะฉะนั้นการ
ครับ ครับ
simulation แบบนี้เนี่ยมันสามารถใส่รายละเอียดลงไปได้ว่าถ้าเป็นกล้ามเนื้อกระดูกคอจะเคล็ดไหม
ครับ
หรือการบิดตัวแรงกระแทกเนี่ยมันจะส่งผลให้เนื้อช้ำตรงไหนหรือเปล่ามันสามารถใส่รายละเอียดได้ดีกว่าการจำลองด้วยการใช้หุ่นยนต์แบบสมัยก่อน
ครับ
ตัวนี้ละเอียดกว่าเยอะ
คือจริงๆอาจจะใช้คำว่าทำร่วมกันก็ได้ เพียงแต่ว่าเราใช้ซอฟต์แวร์ตัว
ครับ
Siemens Simcenter ตัวเนี้ยทำให้เราเห็นภาพก่อน แล้วค่อยเหมือนไปทำphysical test อีกทีหนึ่งเพื่อเป็นการยืนยัน
สุดท้ายคุณได้ค่าที่ดีที่สุดแล้วคุณไปทำ
ใช่
physical test เพื่อพิสูจน์ความจริงอีกทีหนึ่ง
ใช่ครับท่านอาจจะเป็นประมาณนี้ แล้วก็ต
ครับผัม
วสุดท้ายนะครับในส่วนของ
ฮะ
motion
motion
motion ก็พูดง่ายก็เหมือนจะตามชื่อได้เลยก็คือวิเคราะห์พฤติกรรมการเคลื่อนไหว
ครับ อืม
ของ product ของเราเวลาที่เอาไปใช้งานอย่างตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นชิ้นส่วนเป็นเฟรมรถ
ครับผม โอ้โหนี่รถ
เนาะ
space frame เลยนะฮะ
ครับผมก็
ครับผม
เวลาที่ขับไปเนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่ามีหลุมมีอะไรพวกนี้มันเกิดการกระแทกนะแล้วก็ดูว่าชิ้นส่วนต่างๆรับ
ครับ อ่า
load เท่าไหร่แล้วก็พฤติกรรมการเคลื่อนไหวเนี่ยมันยังเป็นปกติหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามันมีส่วน
อ่า
part ไหนที่เสียหายไหม
ใช่เพราะอย่างโครงสร้างตัวถังรถเนี่ยสำคัญมากครับเวลาล้อหรือช่วงล่างรับแรงสะเทือนขึ้นมาเนี่ยมันถ่ายน้ำหนักมาที่โครงสร้างหรือตัวถังรถ
ครับ ครับ
แบบไหนซึ่งมันจะส่งผลต่อการทรงตัวของรถทันที
ใช่ตัวอย่างเพิ่มเติมอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของล้อของตัวเครื่องบิน
ครับ โอ้นี่
เวลาที่เครื่องบินจะลงนะก็กางล้อออกมา
ครับ ครับ
ทีเนี้ยมันก็จะมีแรงกระแทกเนี่ยเวลาที่แตะพื้นใช่
โอ้โห ปื๊ดเข้าไปนี่นะฮะโอ้โห
ก็วิเคราะห์ part ตรงเนี้ยนะว่าสามารถรับแรงได้โอเคไหมแล้วก็
นี่
อย่างที่บอกก็คือเราดู motion นะมันเคลื่อนไหวเนี่ยมันปกติหรือเปล่า
ครับ ครับผม
มันมีโอกาสที่จะชิ้นส่วนเนี่ยทำงานผิดพลาดแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดความเสียหายตามมาหรือเปล่านั่นเองนะ
นี่แล้วระบบเขาฉลาดมากนะครับจำลองแบบสภาพแวดล้อมเหมือนจริงจริงๆเลยเวลาล้อกระแทกพื้นทีแรกป๊าบลงไปเนี่ยโอ้โหยุบตัวสุดแล้วเวลาจังหวะคืนเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของแรงกระทำนะฮะแรงโต้ตอบแรงอะไรต่างๆซึ่งเขาคำนวณจากของจริงเลย
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งใช้ค่าความจริงออกมาเราจะให้เราได้รายละเอียดของงานคำนวณครั้งนี้
ครับ
ได้ชัดเจน
แล้วก็
ครับ
นอกเหนือจากตัว 10 ตัวที่กล่าวมานะเหนือจาก 10 โมดูลอันเนี้ยเราเนี่ยสามารถวิเคราะห์ได้เขาเรียกว่าลึกกว่านั้นก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นการทำ optimization นะเป็นการวิเคราะห์ดีไซน์ต่างๆให้เราได้
อืม
ค่าที่เหมาะสม ซึ่งตัวความสามารถตรงนี้จะอยู่ในส่วนที่เรียกว่า Simcenter HEAT
อันนี้เป็นซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะครับ
ครับ
HEAT นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวย่อยๆอยู่ใน
ครับ
Simcenter
ครับ
ตัว HEAT นี่เขาทำ Optimize ยังไงครับ ช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
โอเคครับ ในส่วนความสามารถของ
ครับ
HEAT นะครับ อย่างที่บอกก็คือเป็นการทำ Optimize นะครับก็ให้เข้าใจง่ายคือหาดีไซน์ที่เหมาะสม
ครับ
ตัวอย่างอันนี้ก็คือเป็นเหมือนระบบการทำงานเขาเรียกว่าเป็นชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์แล้วกันนะเป็นระบบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เขาวิเคราะห์นะว่าถ้าเกิดว่ามีทางเข้าของลมเนี่ย
ครับ อืม
ปรับเปลี่ยนดีไซน์ไปเรื่อยๆ เวลาลมเข้าไปเนี่ยอุณหภูมิต่างๆเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่
ฮะ โอ
นี่คือวิเคราะห์อุณหภูมิเนาะแล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวระบายความร้อน
้ ครับ ฮะ
พวก heat sink นะว่าเราจะวาง heat sink ตรงไหนนะครับที่จะทำให้มันช่วยระบายอากาศได้ดีที่สุด แล้วก็เราสามารถปรับเปลี่ยนอย่างที่บอกปรับเปลี่ยน
อืม
shape นะเราจะใช้ขนาดเป็นยังไงถึงจะได้การระบายอากาศที่ดีที่สุดนะตัวอย่างนี้ก็คือจะชี้ให้เห็นได้อย่างชัดเจน
ครับ อืม สมมติเราดีไซน์มาแล้วนะครับ เราอาจจะ test ในเรื่องของบางเรื่องเราอาจจะ simulation ในเรื่องของบางเรื่องมาแล้ว แต่พอเรามาดูอีกทีหนึ่งด้วย HEAT เนี่ย HEAT สามารถรื้อโครงสร้างภายในแล้วปรับ Optimize มัน
ครับ
ให้มันได้สิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเรามองในเรื่องของการระบายความร้อน
ครับ
คุณเห็นเลยว่าคุณเปลี่ยน heat sink ปุ๊บเนี่ยโอ้โหไอตัวคลื่นความร้อนสีแดงๆมันก็จะลดลงไปกลายเป็นสีฟ้า
ใช่
แสดงว่า
ใช่ครับ
flow ของลมหรือระบายลมเนี่ยทำได้ดีแล้ว
ครับแล้วก็นอกเหนือจากตัวอย่างอันนี้ก็คือจะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งเนาะก็เป็นเหมือนการระบายความร้อนออกจากปล่องปล่องหนึ่งนะครับ
ครับ ครับ อ่า
แล้วก็ในส่วนของวิศวกรหรือผู้ออกแบบเนี่ยเขามีดีไซน์หลาย ๆ แบบ
ครับ
เขาไม่รู้ว่าเอ้ยเราควรจะใช้ดีไซน์แบบไหนที่มันจะช่วยให้ระบายความร้อนออกไปแล้วอุณหภูมิเนี่ยต่ำที่สุดเนาะอย่างตัวอย่างนี้ก็คือเป็นการปรับเปลี่ยน
อืม
shape แล้วก็ขนาดของตัวใบพัดเป็นเหมือนตัวดูดอากาศออกนะครับ
ครับผม
ตัวโปรแกรมตัว HEAT ตัวนี้เขาก็จะวิเคราะห์ให้เรานะว่าด้วยขอบเขตที่เรากำหนดเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะเป็นเหมือนกับว่า diameter ของตัวใบพัด
เรากำหนด diameter ขึ้นมาว่าต้องมีขนาดไม่เกินนี้แต่ว่าตัวใบตัว
ครับ
turbine ข้างในเนี่ยจะเป็นรูปทรงไหนก็ได้
ครับตัวโปรแกรมเขาจะวิเคราะห์ให้เราเนาะว่า shape แบบไหนจะทำให้เราได้อุณหภูมิที่ต่ำที่สุดก็คือพูดง่ายระบายอากาศได้ดีที่สุดนั่นเอง
อืม โอ้นะฮะ Simcenter HEAT ตัวนี้เนี่ยเหมือนกับหาจุดที่ดีที่สุดในเรื่องที่คุณต้องการออกแบบตรงนั้น
นะครับ ครับ ใช่ครับ
นะครับ ทั้งหมดนี้คือภาพรวมนะครับที่เราเล่ามาทั้งหมดของ
ครับ
Siemens Simcenter นะครับถ้าจะให้คุณเอ็มช่วยสรุปหลักๆของ Simcenter
ใช่ครับผม ครับ ครับ
น่าจะแบ่งออกมาเป็นสัก 3 หัวข้อได้
ครับผม
ครับผม
ก็อธิบายให้เห็นภาพคร่าวๆนะครับอันดับแรกก็คือตัว
ครับ
Simcenter Amesim
ครับ
นะครับเราสามารถใช้ตัว Amesim ตัวนี้นะครับในการวิเคราะห์ระบบการทำงานก็คือดูภาพรวมก่อนถ้าเราออกแบบระบบแบบนี้มันจะทำงานได้เป็นยังไงได้ดีมากน้อยขนาดไหนต่อมานะครับหลังจากที่เราวิเคราะห์ระบบการทำงานด้วย
ครับ ครับ
Amesim แล้วเนี่ย
ครับ
เราสามารถวิเคราะห์ในส่วนโมดูลย่อยๆนะครับที่เอาไว้หาหรือว่าวิเคราะห์
ครับ
detail ในแต่ละส่วนแต่ละส่วนจะเป็นในส่วน 10 โมดูลที่ผมแนะนำไปนะครับผม
ใช่แล้ว ครับผม
แล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วว่าการวิเคราะห์ในแต่ละส่วนเนี่ยอันไหนมันดีที่สุด
อืม
เราสามารถเอา Simcenter HEAT นะครับมาใช้หา
ครับ
ดีไซน์ที่ดีที่สุดก็คือเป็นการทำ optimization
นี
ในส่วนสุดท้ายได้ค่รับ
เรียกว่าครบวงจรตั้งแต่ต้นเลยนะครับข้อดีของ
ครับผม
Siemens Simcenter ก็คือซอฟต์แวร์ชุดนี้เนี่ยทั้งหมดนี้นะครับกับซอฟต์แวร์ย่อยๆ ที่มีอยู่ในตัวเขาเนี่ยเขาสามารถตอบสนองเรื่องของการออกแบบการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับซึ่งจะสามารถจำลองออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นด้านไหนก็ตามในเรื่องของวิศวกรรมเนี่ยจำลองออกมาได้เลย
ครับ ครับ
มันเหมาะกับการออกแบบผลิตภัณฑ์ในทุกๆด้านในทุกๆประเภทเลย
ครับ
คุณจะเอาไปใช้ในเรื่องไหนก็ได้นะครับ นี่คือข้อดีของ Siemens Simcenter นะครับว่าเขามีเครื่องไม้เครื่องมือ
ครับ
ที่จะสามารถให้เราใช้งานได้ในแทบทุกประเภทเลย
ครับผม
นะครับ นี่ถือว่าดีมาก ๆ ใครที่สนใจนะครับ อยากจะทดลองใช้ Siemens Simcenter นะครับ ก็ติดต่อคุณเอ็มจากบริษัท
ครับ
DTE ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นเว็บไซต์และช่องทางการติดต่อไว้ให้ด้านล่างนี้นะครับ
ครับผม
สนใจไปติดต่อได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณบริษัท DTE นะครับ Digital Transformation Engineering มาก ๆ และขอบคุณคุณเอ็มด้วยครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ